สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และอุปัทวันตรายใดๆ ทรงเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทย ตราบกาลนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรียนเชิญครับ
วีเผื่อนอุดม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกเขา ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนามที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย การจัดการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยแข่งขันในประเภทเสือภูเขา มีรุ่นคลาส A จำนวน เก้า รุ่น คลาส B
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านนายอำเภออรัญญประเทศ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ จักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสนามที่กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางต่าง และได้นำโครงการกีฬาสีเขียว เป็นการลดภาวะโลกร้อน มาใช้ในการแข่งเป็นอย่างยิ่ง ท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชา
แจกการดอกไม้เป็นการขอบคุณท่านประธานครับ ประธานในพิธีเปิด การจัดการแข่งขันกับเรา ได้รับ ความอำนวยความสะดวกต่างๆด้วย ครับท่านผู้มีเกียรติครับเราเดินทางมาถึงสนามที่สามครับและสัญญาที่ทั้งสองพระองค์นั้นส่งไปเปิดงานมาแล้วนะครับในโอกาสนี้ท่านสุเทพชัยวัฒน์ครับตัวแทนจังหวัดสระแก้วสมาคมกีฬาจักรยานประเทศไทยและท่านพลเอกเดชาส่งต่อให้กับครับนางสาวอัศมาพรเสือเล็กครับผู้อำนวยการสำนักที่นั่นมีความอบอุ่นอย่างไร
เชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจเข้าร่วม ชมและเชียร์นะคะซึ่งจังหวัดพิจิตรนะคะก็มีสนามจักรยานที่สวยนะคะสนามจักรยานสรัญจิตมงคลสุขค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะมี พระเครื่องดีค่ะถ้ายังไงก็ขอเชิญนะคะผู้ที่ค่ะจังหวัดพิจิตรค่ะขอบคุณค่ะ
สาม สอง หนึ่งและเรารักสระแก้วนะครับ สาวรักสระแก้วเฮ้ เอาละครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีสรวงศ์
เสียงเขา
ก็ขาดยางแตกอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีการย้อนช่วงบ่ายเราจะได้ให้น้องๆให้เพื่อนๆใช้งานกันต่อไปวัดเสร็จแล้วเราจะมีป้าย เพื่อบันทึกภาพรวมกันและเป็นการแข่งขันในระดับไทยลำดับที่หนึ่งทุกรุ่นรับรางวัลแล้วใช้
ดีตรงไปไปไป
ไม่แมท
ครับผม
น้องให้น้ำจุดสองอยู่ไหนครับ
จุดสองอยู่ทางขึ้น
ให้น้ำจุดสองอยู่ไหนครับ
ตรงนู้นเลยพี่ถนนปูนอ่ะ
เอยี่สิบเก้า
มาไว้ขวางไว้ทำไมเนี่ย ถ่ายหินด้วยนะ
ดิบอลเอาหน่อย เอาแล้ว เอาอยู่เหรอ เอาอยู่ดิ เอา
โตมอนเลิกแล้วมั้งโตมอน เรียบร้อยแจ็ค ยัง เข้าแล้ว นี่ไงไอ้ที่ต้องแมนเฟนเนี่ยเสียเอาแน่ บี ห้าสอง ถึงแล้ว อธิบดีอะไร
บอกให้ออเดอร์มาเยอะๆ พรุ่งนี้คนเยอะกว่านี้อีก ตามไปพิจิตรก็ได้
เออแค่นั้นเอง
เป็นสีไฟสั่งเหล็กก็ได้ดิสั่งเหล็กสั่งเหล็กก็ไม่มีอะไรกิน
ใช่ นั่นแหละตามไปเลย ยกเวลา ไอ้ ไอ้คนแทนไอ้นั่นไงไอ้เมื่อกี้เนี้ยชื่ออะไรนะไอ้พงพีซี
ผู้โดนอ่ะ
ผมจะจะเอาจะเอาห้องสองหนึ่งสี่มาเรียกค่าประกันแล้ว
ห้าร้อยหนึ่ง เออ
เฮ้ยยกล้อเข้าดิวันหลังอะอาชีพอ่ะเข้าไปรูดซับก่อนเลยอ่ะอ่ะใช่ไหมไม่มีใครอยู่เลยนะ เนี่ยแล้วจับมือใครดมไม่ได้เลย
อันนี้เยาวชนชาย
เดี๋ยวนี้จะไปหมดแรง เอามานี่ก่อน
จารอน
เหรอ เข้ามาก่อน
พี่สุวัสดิ์เข้ามาก่อนพี่สุวัสดิ์เข้ามาก่อน พี่คืนทรานสปอนเดอร์แล้วทำแผนเลยนะ ตรงไปพี่ตรงไปตรงไป
เขาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอต้องขับไปเอา
เข้าละเข้าละ
พี่ตั้มสปิริตแรงกล้าเลยไม่ฝันเข้าด้วย
อ๋อเออเนี่ยวิ่งนี่แน่นอนเลยนะเป็นชั่วโมงนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คนละขับ ทีมชาติไทย
เอที่หนึ่งเอเอสองสามที่หนึ่ง
ครับชาติไทย พี่จะไปเตะบอลที่ไหนอ่ะ จะไปเตะบอล นี่ไงเอาละ เขากำลังมีคดีความอยู่นี่มาโดดหน้าเส้นนี่ โอ้ยเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องมึงข้ามมาทำไมมันฟ้อนไอ้พวกนี้
รุ่นสามสิบสามสิบ
ฟุตบอลแข่งได้ อันอื่นแข่งได้ทำไมจักรยานแข่งไม่ได้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับวิลิตนันกลิ่นบัวครับ ย้ายสังกัดใหม่นะครับนะรางวัลอันดับที่สี่ เดาวทั้งสองคนเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับคุณพ่อนั้นเป็นพี่สาม
น้องนาตาลี
เอาล่ะคนนี้เหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่เปล่า
พี่สาวสองคนเป็นนักกีฬาทีมชาติพ่อเป็นเยาวชน
บอก
น่ามีคนเดียว
จังหวัดระนองคว้าไปครองกับตำแหน่งที่สองในรุ่นนี้ แชมป์ของเรานั้นเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยครับ พงธีระชาติครับ จับตามองให้ดีครับหนุ่มคนนี้ผลงานมากมายเตรียมขยับขึ้นไปด้วยนะครับ สำหรับนักกีฬาที่ชนะการแข่งขันในรายการนี้ครับ นี่นะครับความฝันอันสูงสุดครับใครที่ได้เป็นแชมป์ก็จะได้สวมเสื้อแชมป์ประเทศไทย และนำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำนักกีฬาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเข้าเฝ้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลสืบต่อไป ส่วนตำบลคลองน้ำใสครับท่านธนวัฒน์โกมลกุลครับ สุภาพบุรุษบนเวทีทั้งห้าคนครับสาม ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านตรีนันทวิทย์คงเพชรจากทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ มาแล้วครับนอกจากเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วแม่วันนี้ขอแสดงความยินดีกับ สลับทั้งถ้วยรางวัล เพิ่งมาเปิดตัวสนามชิงแชมป์ประเทศไทยกับทางสมาคมนี่ไม่ธรรมดาครับ สำหรับวีรพัฒน์ครับ เจ้าเก่าขาประจำครับแชมป์ประเทศไทยหลายสมัยครับ สำหรับสืบสกุลเบียดนอก ราชนาวีทรีเช่าหยางอาริสันโอเคโอ ไม่เฉพาะในบ้านเท่านั้นที่เก่งครับสมรักหมอประกอบนั้นโอ้โหนะ คว้าแชมป์แต่ละสนามนี่เรียกว่านำความประทับใจกลับมาให้กับทีมที่ให้การสนับสนุน ท่านประธานครับยืนบนโพเดียมกับนักกีฬาก็ได้ครับ นักกีฬาครับนักกีฬาหญิงครับตอนนี้แล้วครับให้กับนักกีฬาครับ น้อย ทั้งสองคนนั้นก็ฟันชาติไทย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หัวหน้าสำนักปลัดอบตคลองน้ำใสนะครับมอบรางวัลอาริตาสุขโฉมจากเกรสคอสมิทไซคลิงนอกจากนะครับ ร่างกายที่ fit and firm แล้วนะครับ วันนี้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ครับหมานจากวลัยรัตน์ University คอลนูทริชั่น อิสระเคปครับ เปิดครับธนพรหมานครับ วันนี้คว้าแชมป์ไปครองเธอจะได้สวมเสื้อแชมป์ประเทศไทยใครหลายๆคนหมายปองอยากจะสวมอยากจะใส่และอยากจะเป็น รางวัลเกียรติยศ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสให้เกียรติมอบรางวัล ไทยรัฐ University Hall Nutrition อิสระเคฟ เป็น double แชมป์ของตัวที่สองครับนั่นหมายความว่าทั้งเงินรางวัลนะครับและผลงานอันยอดเยี่ยม ย่อมส่งผลให้เธอนั้นนะครับ ได้ก้าวเข้ามาทำหน้าที่ ท่านสิทธิพงศ์สว่างสารีรองปลัดอบตคลองน้ำใสก็จะได้มอบถ้วยรางวัล แสดงความยินดีด้วยนะครับ โค้ชเป็นทั้งช่างประจำทีมสุดท้ายพี่สุวัฒน์มาเป็นนักปั่นเองด้วยครับครบเครื่องเลยทีเดียวคนนี้ วันนี้ ครับ หนุ่มน้อยหน้ามน อันดับที่สามนั้นไม่เป็นไรครับ เราเติมเต็มให้กับความสุขที่เกิดขึ้นที่นี่ นำทีมโดยท่าน ธนวัฒน์โกมลกุลครับนายกองค์การครับปัญญาประดิษฐ์ครับแชมป์ประเทศไทยสิบกว่าสมัยครับโอ้โห ยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับพี่ธงกีฬาทีมชาติไทยสุริยาแสงบุญจากปุ้มไบสเปเชียลไลท์ลพบุรีฮอปอินครับ ไม่ธรรมดาครับคนนี้ เป็นทีมชาติแล้วเป็นแชมป์เอเชียด้วยนะครับสำหรับ พี่ปุ้มของน้องๆครับ เสื้อสีเหลืองที่สวมใส่นั่นก็แชมป์ประเทศไทยอยู่แล้ววันนี้หล่อๆเลยครับห้าสิบปีนี่ติดทีมชาติที่โอ้โหนอนไม่หลับไปหลายคืนครับนะ เสร็จสิ้นภารกิจระดับนานาชาติการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ผู้อำนวยการท่านปัญญาบัวคำอดีตนายก ผู้ที่ได้ครับเป็นนักกีฬาคนที่สองของทีมนี้แล้วนะครับเร็วครับ แม่เปิดตัวได้สวยครับปีนี้ ชุดแต่งกายจ้าบมากครับสำหรับพี่จุ้ย ทีมชาติและเป็นคนทำสนามทีมชาติครับจ่าเอกเสรีเรืองสิริครับราชนาวีคอนูทีท่านไซคลิ่งทีมครับ บอกให้เวลาผมอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยกีรติสุขประสาท เลนโซไซคลิ่งทีมสโมสรจักรยานกองทัพบกครับ รับใช้ชาติมามากกว่าสิบปีครับสามสิบสี่สิบเก้าปีครับ หวนลำลึกนึกถึงวันวานยังหวานอยู่อีกครั้งครับพี่โดดครับแหมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยครับรุ่นสี่สิบปีครับ นะ บนเวทีหลังจากทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญครับท่านนายกครับ มิสเตอร์เซฮาเซง from Flying Bike เป็นนักกีฬาทีมชาติกัมพูชานะครับ สนามที่แล้วนี่โอ้โหครับ มาหล่อเป็นพระเอกเช่าหยาง โอ เค โอ ร้านขนมเปี๊ยะสีรุ้งสระบุรีกองทัพบกครับนักกีฬาเสือภูเขาทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนครับ ทีเดียวครับปีนี้สำหรับวรพงศ์ครับ ยานเสือภูเขาทีมชาติไทยครับ โตมอนนั้นเพิ่งจะกลับมาจากประเทศจีนครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับ วันนี้ก็กลับมานะครับเติบโตในสายงานครับเป็นธนาวีข้อนูทรีตันนักกีฬาเสือภูเขาทีมชาติไทย พัฒนาผลงานดีวันดีคืนสำหรับเจ้าเฟรมครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบรรดานักกีฬาครับ คือชมหน้านักกีฬาคนที่ขี่จักรยานเสือภูเขาดีที่สุดและเก่งที่สุดเราได้ผู้ชนะแล้วครับรางวัลอันดับที่สามสิบตรีทีมงานโค้ชหมูคมสันครับ ตอนนี้ ครับ น้องๆได้สร้างผลงานให้กับโค้ชแล้วนะครับ ถือว่ามาใหม่มาแล้วของทัพอากาศครับ ทีมงานโค้ชหมูเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาครับ ก็ขยับมาเป็นแชมป์ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับ คว้าแชมป์จนได้ครับสำหรับวรพงษ์เมือง นะ ท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือโฉมหน้าของนักกีฬาทั่วทุกเฮ้ อ้าวเก้ารุ่นครับสามสองเฮ้